ในระหว่างการโจมตีด้วยโดรนในเวลากลางคืนในภูมิภาคโอเดสซากองกำลังยูเครนได้ทำลายโดรนขับเคลื่อนด้วยเครื่องบินไอพ่นรุ่นใหม่ที่สุดของรัสเซียเป็นครั้งแรกโดยใช้ขีปนาวุธ อาร์ เจ็ดสิบสาม ยูเครนยิงโดรนขับเคลื่อนด้วยเจ็ตรุ่นใหม่ของรัสเซียตกเหนือทะเลดำเป็นครั้งแรกโดรนMAGURAลั่น อาร์ เจ็ดสิบสาม สอยบินเจ็ตรัสเซียไม่มีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทหารรัสเซียอีกต่อไป
Дальність.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสิบชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีรายงานจากสำนักข่าวกรองยูเครน ที่ประจำที่เมืองวลาดิเมียร์วอสต็อกนี่แหละครับซึ่งมันก็เป็นดินแดนของรัสเซียแต่ไม่รู้ว่าสำนักข่าวกรองของยูเครนมันไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานเกิดเหตุระเบิดขึ้นสองครั้งใกล้กับสนามบินฝึกนาวิกโยธินโดยระเบิดครั้งแรกนี่แหละครับมันเกิดขึ้นที่บริเวณจุดตรวจ ส่วนครั้งที่สองนี่แหละครับมันเกิดขึ้นที่ตั้งที่ตั้งของบุคลากรและผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารรัสเซียนั่นก็คือกองบัญชาการรัสเซียนี่แหละครับมันก็เลยส่งผลให้กำลังพล ของรัสเซียนะครับอุปกรณ์ทางทหารต่างๆและก็ทรัพย์สินอุปกรณ์ต่างๆของรัสเซียนั้นมันได้รับความเสียหายมีรายงานมี คลิปวิดีโอที่เรานำเสนอนี่แหละครับเราจะเห็นว่ารถผู้ป่วยนี่แหละครับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหลายลำกำลังเคลื่อนย้ายผู้ได้รับความบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งมันก็เกิดขึ้นใกล้กับบริเวณท่าเทียบเรือซึ่งกองกำลังรัสเซียใช้สำหรับการฝึกซ้อมสำหรับกองเรือแปซิฟิกท่านผู้ฟังครับหน่วยข่าวกรองของยูเครนนี่แหละครับได้โจมตีกองพลนาวิกโยธินที่หนึ่งห้าห้าของรัสเซียใกล้กับเกาหลีเหนือห่างจากชายแดนยูเครนประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรนั่นหมายความว่าคงไม่มี ทหารรัสเซียคนใดที่จะปลอดภัยในประเทศรัสเซียแล้วล่ะครับต่อจากนี้ เป็นต้นไป ด้วยระยะทางที่มันห่างถึง ห้าพัน กิโลเมตรนี่แหละครับมันคงไม่มีโดรนลำใดของยูเครนที่จะบินไปถึงนั่นหมายความว่ามันอาจจะมีสายลับยูเครนนี่แหละครับอยู่ทั่วไปในรัสเซียที่พร้อมจะปฏิบัติการโดยเฉพาะรัศมีทำการพันกิโลเมตรนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีสถานการณ์ต่อจากนี้ไปโดรนยูเครนนี่แหละครับกำลังกลายเป็นฝันร้ายของรัสเซียเทียบอัตราการผลิตอาวุธป้องกันระบบป้องกันของรัสเซียที่มันลดลง แม้ว่าจะมีความพยายามในการเพิ่มกำลังการผลิต แต่ห่วงโซ่อุปทานในการผลิตอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันถูกโจมตีไปเป็นจำนวนมากทั้งโรงงานผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับโรงงานผลิตเชื้อเพลิงขีปนาวุธต่างๆมันจึงไปจำกัดการผลิตอุปกรณ์ป้องกันทางทหารต่างๆเหล่านี้ขณะที่ปริมาณการผลิตโดรนของยูเครนนั้นมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดท่านผู้ฟังลองหลับตานึกดูนะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับโดรนยูเครนมีการโจมตีมายังด้านลึกของรัสเซียเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งสามร้อยสามสิบลำแล้วรัสเซียนี่แหละครับจะเอาปัญญาที่ไหนในการผลิตลูกจรวดต่อต้าน ท่ามกลางข้อจำกัดมากมายฉะนั้นการกดดันของยูเครนนี่นะครับมันจึงเกิดขึ้นทุกวันขณะเดียวกันหน่วยงานข่าวกรองที่แม่นยำนี่แหละครับมันทำให้การโจมตีของโดรนยูเครนนั้นมันมีความอันตรายมากขึ้นซึ่งไม่มีทางที่ระบบป้องกันของรัสเซียนี่แหละครับมันจะจัดการได้หมด ซึ่งเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดยูเครนรายงานนะครับว่าเฉพาะเดือนพฤษภาคมเดือนเดียวนี่แหละครับระบบอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ของยูเครนนั้นสามารถทำลายเป้าหมายของรัสเซียสำเร็จได้มากกว่า แปดหมื่นเก้าพัน จุดนั่นก็คือความสำเร็จและผลงานของโดรนแต่ละลำที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นจำนวนโดรนที่มันมีมากมายมหาศาลเกินแสนลำนี่แหละครับที่ออกปฏิบัติการในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้เราทำรายงานโดรนของยูเครนนี่แหละครับบินไกลไปถึงเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนั้นถือว่าเป็นเมืองอันดับสองเมืองใหญ่ขนาดอันดับสองรองจากกรุงมอสโกและเป็นเมืองที่อุดมไปด้วยศูนย์อุตสาหกรรมการผลิตทางทหารเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับที่เราทำนำคลิปนำเสนอนั้นบินไปโจมตีโรงงานขีปนาวุธระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย รวมถึงระบบป้องกันอื่นๆนั่นก็คือลูกจรวดนี่แหละครับนั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่าศักยภาพการโจมตีของยูเครนนั้นมันรุนแรงขนาดไหนล่าสุดมันก็มีรายงานนะครับว่าหน่วยข่าวกรอง ของยูเครนนี่แหละครับก็กำลังส่งพิกัดนะครับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนี่แหละครับซึ่งอย่างเช่นมีรายงานล่าสุดนะครับว่าหน่วยข่าวกรองนั้นได้ส่งนะครับพิกัดของโรงงานผลิตเครื่องยนต์มิก ยี่สิบเก้า นะครับรวมถึงเครื่องบินเครื่องยนต์ของมิก ยี่สิบเก้า นะครับซู สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ เค เอ ยี่สิบเจ็ด เค เอ ห้าสิบสอง เลยเลยครับโรงงานแห่งนี้ก็จะอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กเพราะนั้นสถานการณ์ต่อจากนี้ไปเราอาจจะได้ยินข่าวนะครับโดรนยูเครนนั้นบินถล่มไปโจมตีโรงงานผลิตเครื่องยนต์เหล่านี้ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในไม่กี่วันต่อจากนี้ไป ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนนี่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าปัจจุบันนี่แหละครับมันกลายเป็นสมรภูมิที่รัสเซียนั้นก็จะพยายามโจมตีอย่างหนักไล่ตั้งแต่ชายแดนซูมีไปจนถึงซาโปริเซียระยะทางกว่าสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับยูเครนนั้นก็มีการวางกำลังแนวป้องกันกองกำลังโดรนไร้คนขับนี่แหละครับรอต้อนรับเต็มพื้นที่ตลอดเส้นทางอันเป็นผลทำให้มันจะไปช่วยลดการลุกคืบของรัสเซียให้มันช้าลงกว่ากำหนดและในพื้นที่ทะเลดำเนี่ยแหละครับซึ่งมันก็เป็นพื้นที่อิทธิพลของยานไร้คนขับผิวน้ำก็ยังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจก่อนหน้านี้เราทำรายงานนะครับว่ามากูล่า วี เจ็ด นี่แหละครับสามารถใช้ขีปนาวุธ อาร์ เจ็ดสิบสาม สอยเครื่องบินรบซูสามสิบของรัสเซียล่วงถึงสองลำซึ่งมันกลายเป็นผลงานชิ้นสำคัญมาแล้วนะครับล่าสุดยานผิวน้ำไร้คนขับของยูเครนนั้นก็โชว์ผลงานในทะเลดำอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ฟังครับมันมีคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงผลงานของโดรนผิวน้ำของยูเครนนี่แหละครับสามารถยิงโดรนขับเคลื่อนด้วยเจ็ตรุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซียตกเหนือทะเลดำเป็นสำเร็จเป็นครั้งแรกท่านผู้ฟังครับระหว่างการโจมตีด้วยโดรนในเวลากลางคืนในภูมิภาคโอเดสซานี่แหละครับกองกำลังโดรนยูเครนได้ทำลายโดรนขับเคลื่อนด้วย
Що, спостерігали вигляд ураження азимут.
เครื่องไอพ่นรุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซียเป็นครั้งแรกโดยใช้ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศเคลื่อนที่แบบ
Дальність.
อาร์ เจ็ดสิบสาม นี่แหละครับซึ่งพัฒนาโดยหน่วยข่าวกรองหลักของยูเครน เมื่อมีรายงานนะครับว่าเมื่อโดรนของยูเครนนี่แหละครับตรวจพบโดรนเครื่องบินเจ็ตของรัสเซียกองกำลังป้องกันยูเครนจึงโจมตีและทำลายโดรนดังกล่าวตามรายงานของหน่วยข่าวกรองนี่แหละครับเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นก็คือโดรนที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไอพ่นรุ่นใหม่
Що, спостерігали вигляд ураження азимут.
ของรัสเซีย ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นของ แดง เอ็ม นี่แหละครับซึ่งตกในทะเลดำ ดี เอ เอ็น เจ เอ็ม นะครับซึ่งตกในทะเลดำเป็นผลสำเร็จ โดรนไอพ่น แดน เอ็ม นี่แหละครับสามารถบินได้สูงถึงเก้ากิโลเมตรนะครับความเร็วเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้นาน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าในปัจจุบันนั้นยังไม่สามารถประเมินความแม่นยำในการโจมตีของโดรนชนิดนี้ได้นะครับเนื่องจากว่ามันยังขาดข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวข้องกับระบบนำทางและการควบคุมดังกล่าวแต่นั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่ารัสเซียก็พยายามแผ่อิทธิพลมาในพื้นที่ทะเลดำเหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นเป้าโจมตีของโดรนตระกูลมากูล่าทั้งหลายของยูเครน ท่านผู้ฟังครับพื้นที่ทะเลดำโดยเฉพาะสะพานไครเมียนี่แหละครับมันกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งรัสเซียมีความพยายามที่จะแผ่อิทธิพลเหนือพื้นที่ทะเลดำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ต้องย้ายกองเรือทะเลดำที่มีเรือรบมากกว่าเจ็ดสิบลำออกไปอันเนื่องมาจากว่าไม่สามารถทนกระแสการถล่มของโดรนผิวน้ำของยูเครนได้เพื่อป้องกันสะพานไครเมียนี่แหละครับรัสเซียจึงต้องมาวางกำลังระบบป้องกันต่างๆเพิ่มมากขึ้น สถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับเราจึงเห็นเหตุการณ์การปะทะกันของอากาศยานต่างๆในพื้นที่แถบทะเลดำมากขึ้นสะพานไครเมียตอนนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีอีกครั้งหนึ่งรวมถึงความพยายามที่จะใช้ขีปนาวุธเทารัสจากเยอรมันนี่แหละครับที่จะส่งให้ยูเครนจำนวนถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกส่วนหนึ่งมันก็จะมาใช้ในการทำลายโจมตีสะพานไครเมียแห่งนี้เลยครับเพื่อทำลายสัญลักษณ์การยึดครองของรัสเซียและยูเครนนั้นก็ยังมีความตั้งใจที่จะทำลายอยู่ตลอดเวลารัสเซียจึงต้องมีการนำระบบป้องกันและก็อาวุธต่างๆเข้ามาป้องกันสะพานแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งขณะที่โดรนผิวน้ำของยูเครนนั้นก็ทำผลงานได้ไม่หยุด รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ